เมืองโบราณหลูหลาน การนำเพื่อนร่วมทีมที่แปลกประหลาดเหล่านี้ไปสู่ชัยชนะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายก่อนการคัดเลือก ตอนนี้หาอะไรดีๆกินดีกว่า แน่นอนว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณในตำนานเพราะข้านั้นได้กลิ่นของประวัติศาสตร์ในปีที่มืดมิดไม่มีที่สิ้นสุดลมหายใจที่เป็นอมตะ เฮ้ยแต่เท่าข้าเพิ่งฉี่ที่นั่นไปเองนะ
ไอหัวขโมยเอาเหล้าของข้าคืนมานะ บุตรแห่งพระเจ้ามาถึงลานโดแล้วข้านั้นไม่ได้ล้มเลิกในการฟื้นคืนชีพศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว
เจ้าได้ตายแน่ไอ้แก
ข้านั้นจะถวายเด็กคนนี้ขึ้นสู่สวรรค์ดีกว่า ดูนั่นสินั่นมันเทพธิดาหลิงลั่วซิ่วแห่งสำนักอู่อี้นี่นา
ข้านั้นคิดถึงท่านอาจารย์เหลือเกิน
น้องสาวเธอน่ารักมากเมื่อเร็วๆนี้ความนิยมของซูซูก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน
มีการขนส่งด้วยงั้นหรือข้านึกว่านกตัวนี้กำลังบินออกไป
สถานการณ์นี้มันคืออะไรกัน ทำไมแม่นางหลิงถึงพูดคุยกับคนของนิกายที่ล่มสลายกากๆนั้นกัน นางก็อาจจะไปถามเส้นทางหรือเปล่า
โอ้นี่มันผู้หญิงบ้าดาบข้านั้นได้บอกกับเธอว่าข้านั้นจะไม่มาในคราวนี้
พี่สาวข้านั้นคิดว่ามันเป็นโชคชะตาที่เราได้เจอกันอีกครั้ง
ตอนนี้เธอน่าจะจำข้าไม่ได้เพราะข้านั้นปลอมตัวอยู่และสายตาของผู้หญิงบ้าดาบคนนี้มองอะไรกัน
พี่สาว เรามาคุยกันดีกว่า
หืม
แม่นางหลิงมีความคิดริเริ่มที่จะอุ้มเด็กในนิกายที่ล่มสลายงั้นเหรอ แม่นางหลิงคงไม่ชอบข้าเพราะข้านั้นอ่อนแอไม่พอสินะ พระเจ้าช่วย
ข่าวที่แล้วข้าได้รับการช่วยเหลือจากพี่สาวข้านั้นรู้สึกซาบซึ้งมาเสมอ ข่าวนี้เราต้องนอนกอดเข่าคุยกันเรื่อง3 วัน 3 คืนจูปีเย่
ปล่อยข้าลงไปเร็วไม่ได้เจอกันตั้งครึ่งปีทำไมเจ้านั้นแข็งแกร่งขึ้นมากเลย
ใช่
2 เดือนที่แล้ว
ข้าพูดว่าไม่ต้องห่วงข้านี่เป็นครั้งที่3แล้วที่ข้าทำร้ายจิตวิญญาณดังนั้นจึงสามารถตื่นขึ้นมากลางสายฝนได้ เมื่อฝนหยุดตกแล้วข้านั้นจะกลับห้องของข้าเอง
แต่เจ้านั้นเปียกโชกมา1 วัน 1 คืนแล้วฝนยิ่งตกหนักนัก
ได้โปรดให้อภัยกับความดื้อรั้นของข้าด้วยที่ฝนยังตกอยู่และข้าไม่อยาก
มันง่ายๆเอง
ข้านั้นไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ข้านั้นจะมีวิชา1 ใน 10,000ของท่านอาจารย์บ้าง แล้วท่านอาจารย์ก็บอกข้าว่าข้านั้นต้องพักผ่อนบ้าง เลยพาข้าไปเที่ยว พาข้าเดินไปดูวิถีชีวิตที่หลากหลาย พาข้าไปดูทะเลดาวตก ไม่นานหลังจากการเดินทาง ข้าก็ทะลวงผ่านหลายอาณาจักร
ดินแดนนางฟ้าดินแดนวิญญาณโลกเสมือนจริง ดินแดนแห่งความจงรักภักดี
พี่สาวเมื่อข้านั้นได้เจอท่านในครั้งนี้ข้านั้นสับสนมาก มันไม่ง่ายเลยที่จะคุยเรื่องนี้กับพี่สาวที่หน้าประตูเมือง ข้านั้นจึงทำได้เพียงขอคำแนะนำจากพี่สาวเท่านั้น
เจ้านั้นทำให้ข้าไม่อยากจะพูดคุยอะไรเลย
ข้านั้นได้บอกกับตัวเองมานานเสมอว่าข้านั้นจะอุทิศชีวิตนี้ให้กับเคนโด แต่หน้าของท่านอาจารย์ก็ยังติดอยู่ในใจของข้าเสมอมา ข้านั้นคิดถึงท่านอาจารย์บางครั้งข้านั้นก็รู้สึกว่าท่านอาจารย์นั้นร้อนยิ่งกว่าหยานเจี้ยน ตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าอะไรสำคัญกว่ากันท่านอาจารย์หรือเคนโด
ข้าไป ตามทฤษฎีของอุณหภูมิแล้วร่างกายของอาจารย์ของเจ้านั้นคือ 36.3 องศาเซลเซียสถึง 37.2 องศาเซลเซียส แม้ว่าเขาจะมีไข้แต่จุดหลอมเหลวของดาบนั้นจะอยู่ที่ 42 องศาเซลเซียส หรือก็คือ 1,500 องศาเซลเซียส เป็นไปไม่ได้ที่อาจารย์ของเจ้านั้นจะร้อนไปกว่าดาบได้ แต่สำหรับการพิจารณาความสำคัญเราก็ต้องแก้ด้วยปัญหาโดยผ่านปัญหาเช่นกัน เช่นถ้าอาจารย์ของเจ้ากับดาบของเจ้าตกลงไปในน้ำแล้วเจ้านั้นช่วยได้แค่คนเดียวเจ้านั้นจะช่วยใคร
อะไรนะ อาจารย์เคนโด อาจารย์เคนโด อาจารย์เคนโด
เจ้านั้นไปเอาดอกไม้นี้มาจากไหนกัน
นี่มันเคนโดไม่สิมีอีกหนึ่งดอก อาจารย์เคนโดบัดซบเอ้ยข้านั้นไม่ยอมแพ้หรอก พี่สาวข้าขอคำแนะนำหน่อย เฮ้พี่สาวหายตัวไปแล้ว
วันแรกของการแข่งขันช่วงเหมือนกัน
ขอให้ผู้เข้าแข่งขันจงโชคดีกับท่านผู้ชมจาก 15 ประเทศของตงหยวน ข้านั้นชื่อเสี่ยวเหมิงเป็นผู้ตัดสินและยินดีต้อนรับทุกคนสู่การแข่งขันตงหยวน 15 อาณาจักรทรงหมินของเรา ในวันแรกแต่ละทีมของนิกายจะถูกส่งไปยังพื้นที่ทดสอบอาวุธที่มีอัตราการตายสูงสำหรับการท้าทายและปีศาจที่ทรงพลังทุกชนิดกำลังรอพวกเขาอยู่ในลานประลอง ทุกคนโปรดมุ่งเน้นไปที่หมายเลขหนึ่ง
โชคดีจริงๆที่พวกเราได้หมายเลขหนึ่ง
นิกายที่ล่มสลายซึ่งเงียบงัดมาหลายร้อยปีพวกเขานั้นเป็นกลุ่มแรกในบรรดานิกายทั้งหมดและจะต้องถูกทำลายอย่างแน่นอน พวกเขานั้นมาถึงเมืองโบราณโหลหลานอย่างปาฏิหาริย์โดยไม่คาดคิด ทุกคนเดาว่าพวกเขานั้นจะอยู่ในลานประลองได้กี่นาทีกัน
ทีมนี้จะบ้าเกินไปแล้วมีเด็กเล็กด้วยถ้าผ่านด่านทดสอบได้ข้านั้นจะยืนคว่ำดูทั้งเกมเลย ฮ่าฮ่าที่ไร้สาระที่สุดก็คือเด็กโน้ที่สวมชุดหนักข้านั้นเสแสร้งทำเป็นว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ข้าว่าเขาคงจะกลัวจนฉี่แตกแล้วมั้ง
เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือการเข้าสู่คฤหาสน์สมบัติโลลานเป็นครั้งแรก การทดสอบของพวกเรานั้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วทุกคนมั่นใจเหมือนชายชราคนนี้หรือไม่ ข้านั้นจะไม่ทำอะไร ข้านั้นจะทำตามแผนการและรอให้ถูกกำจัดออกไป ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับ บาย
This journey, I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching, yeah, it's burning, all this passion hurts me, I took action working, writing down these words.
No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living.